ดูกำนันเต็มแผงสวย เออ ดอกใหญ่นะ ดอกนี้ สวยๆจ้ะแม่บอย857 บาทกำไรเห็นเห็น ใครงบน้อยสามารถซื้อตามงบได้เลยนะ โอ้โห ดอก500ยังแตกอะแต่คือแบบ ก็ยังไม่ได้ขาดทุนขนาดเออ โอ้โห ผู้หญิงน่าจะจอดเนาะจะได้
Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into.
สวัสดีค่ะ มาพบกับโนอาอีกแล้วนะ วันนี้โนอามาอยู่ในเกม Wild West Gold นะ เป็นเกมจากค่าย PP นะจ๊ะ วันนี้โนอาพกเครดิตมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะ วันนี้จะมาทำการไล่ซื้อฟีเจอร์ว่าราคาไหนดี ราคาไหนปังนะ หรือว่าราคาไหนห่วยนะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่รีวิวกับเกมสล็อตนะ สล็อตของค่าย PP นะจ๊ะ ดอกแรกเราเดิมพันไปที่ 5 บาทเลยละกัน อ่ะ ซื้อฟีเจอร์ไปเลย 500 นะ เดิมพัน 5 บาท ซื้อฟีเจอร์ 500 นะ คิดดูแล้วกัน สวย มันจะทอนให้เรามาเท่าไหร่นะ รอบนี้ มาดูกันรอบที่แล้วเราปั่นเองก็คือแตกดีไม่ไหว มาลองวายมาแบบนี้สวยๆจ้า สวยๆนะ ถ้าวายมาแบบนี้ก็คือปังไม่ไหว ดู 3 ช่องไปเลยจ้ะแม่ ถ้าได้อีกดาวเราจะได้หมุนฟรีด้วยนะคะพี่ เสียดายไม่ได้ สวย ให้มันรู้ซะบ้างว่ากำนัน คนไหนแบบตัวจริงนะ มา โอ้โห ขอผู้หญิงได้ไหม โอ้โห อยากได้ผู้หญิงสีม่วงว่ะพี่ nice มาแล้วจ้า 138 บาท เบาไปนิดนึง โอ้โห พอตัวถูกลงนะพี่จะได้ บวกไป 103 บาท หมุนสุดท้าย โอ้โห โอ้โห แล้วดูตัวเพิ่งลง โอ้โห เสียดายจัด เต็มแผงอย่างนี้ บวกไป 147 บาท ได้กำไรมา 100 กว่าบาทนะ อ่ะ การซื้อฟีเจอร์ในครั้งนี้จะได้เป็นการแบบ ให้พี่ๆลองไปพิจารณานะว่า ฟีเจอร์ราคาไหนจะคุ้มนะคะ รอบนี้เราซื้อที่ 700 บาทนะ รอบที่แล้วเรายังไม่ขาดทุนนะ แต่ได้กำไรมา100 กว่าบาทนะจ๊ะ มา รอบนี้ดอก 700 จะได้เท่าไหร่ อ่ะ ตัวคูณมาหรือเปล่าโอ้โหพี่ จะได้หมุนฟรีไม่มีตัวคูณแต่ขอได้หมุนฟรีก่อนแล้วกัน โอ้โห สวยสวย เพิ่งมานะเพิ่งมาแล้วคูณ5ด้วยขอบอกหัวที่2ต้องมา โอ้โห แล้วมาแบบนี้ สวย ขอลายสวยๆพี่จ๋าขอลายสวยๆวายมาไหมวายโอ้โห ดาวก็ไม่มาวายก็ไม่มีนะ เบาไปดอก700พี่ว่าไงหมุนสุดท้ายแล้วด้วยโอ้โหไม่น่าทันนะ อ่ะหวังให้ดาวเข้าโอ้โห สวยดาวเข้าอ่ะพี่สวยดอกนี้สวยเต็มแผง ดอกนี้จ้า มาแล้วนะบวกไป374บาทโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะขาดทุนนะ บวก free spin อีก4หมุนจ้ะแม่ แล้วแบบตัวล็อกอย่างเยอะมา โอ้โหแต่เบาไปนิดนึง เบาไปกระจี๊ดนึง มา เมกาก็เอาว่ะ บวกไป255บาท ได้กำไรมาโอ้โห ดอกโอ้โหมาว่ะดอก700คือแตกดีไม่ไหวพอเลิก ซื้อ2ไม้พอ500ก็แตก700ก็แตกนะคะพี่ คุ้มนะคุ้ม ดูดิ ได้ free spin อีกแล้ว4หมุนนะ มา ตัวแพงลงว่ะพี่สวย ยังพอได้อีก187บาทจ้า ดูกำลังเต็มแผงสวย ดอกใหญ่นะดอกนี้ สวยๆจ้ะแม่บอย857บาทกำไรเห็นใครงบน้อยสามารถซื้อตามงบได้เลยนะ โอ้โหดอก500ยังแตกอะแต่คือแบบ ก็ยังไม่ได้ขาดทุนขนาดโอ้โห ผู้หญิงน่าจะจอดเนาะเสียดาย โอ้โหผู้หญิงสีม่วงเมื่อกี้ถ้าลงนี่คือปังนะ ขอตัวแพงๆกำนัน ได้อยู่ ได้อยู่ บวกไป 1,160 กว่าบาทจ้าดอกสุดท้ายดอกนี้ เต็มแผง ได้อยู่ มา สวยๆจ้ะแม่ บวกไป311บาทจ้า ก็คือปังไม่ไหวหมุนฟรี16ครั้งอ่ะก็คือเลิศปะล่ะ อ่ะ ขอล้างหน้ากระดานเมื่อกี้ไป1ทีนะยอดรวมของโนอาอยู่ที่ 5,632 บาท ซื้อฟีเจอร์แค่2ราคานะคือ500กับ700นะวันนี้ก็คือปังไม่ไหวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะ
Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into.